สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าห้า นะครับ โจทย์ให้ R แทนเซตของจำนวนจริง และ f เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R และ g เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R และ h เป็นฟังก์ชันจาก R ไป R เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ทุกอันดับ โดยที่ hx เท่ากับ x กำลังสองบวกสี่ gx เท่ากับ h ของ fx ลบหนึ่ง และ f diff หนึ่งเท่ากับ g diff หนึ่งเท่ากับหนึ่งแล้วค่าของ เอฟ หนึ่ง เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้โจทย์ถามหา เอฟ หนึ่ง นะครับ แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ fx มา เพียงแต่ว่ามีข้อมูลที่เชื่อมโยงอยู่ตรงนี้ เพียงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาสมการนี้มาตั้งเป็นหลักก่อน ทีนี้เราบอกว่า h ของ fx ลบหนึ่งเนี่ย มันมันก็คือเอา fx ลบหนึ่งลงไปแทนที่ตัวนี้ถูกปะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น fx ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองวะครับ บวกสี่ มีค่าเท่ากับ gx อยู่ โอเค ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่แบงก์ก็เนื่องจากเห็นข้อมูลตัวนี้มันมีเรื่องของการ diff อยู่นะครับแบงค์คงจะต้องใช้เรื่องของการ diff เข้ามาช่วย โอเค เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ take diff เข้ามาทั้งสองข้าง diff เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้กลายเป็น g diff x แต่อีกฝั่งหนึ่งล่ะครับ การ diff ของก้อนนี้เนี่ยมันคือเรื่องของการ diff ฟังก์ชันป่ะครับ คือมันมีตัวยกกำลังข้างนอกอยู่ เราบอกว่า diff u กำลัง n by dx มันต้องมีค่าเท่ากับ diff นอกก็คือ du กำลัง n ลบหนึ่งแล้วค่อยมา diff ในก็คือ diff u ธรรมดาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ diff นอกคูณ diff ในที่เราพูดถึงอยู่ เราเอาสองมา diff ลงมาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ ตามกฎทั่วๆไป เรายกกำลังหนึ่งละ คูณอยู่กับ diff ในก็คือ diff ทีละตัวมาเลยถูกไหมครับ diff ตัวแรกก็ได้ f diff x diff ตัวหลังก็คือได้ศูนย์ diff ตัวนี้ได้ f diff นะครับ diff ตัวค่าคงที่ได้ศูนย์แล้วเรามา diff สี่ด้วยกระจาย diff เข้ามา มันก็เลยกลายเป็นศูนย์เฉยๆ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วตอนนี้พี่แบงค์เลยบอกว่า g diff x มีค่าเท่ากับสองคูณอยู่กับ fx ลบหนึ่งคูณอยู่กับ f diff x ลบศูนย์ก็หายไปบวกศูนย์ก็หายไป แต่เรารู้ว่า f diff หนึ่ง g diff หนึ่งเนี่ยเท่ากับหนึ่งแล้วก็ถามหา f หนึ่งอยู่ งั้นถ้าพี่แบงค์แทนต่อมาด้วย x เท่ากับหนึ่งตัวนี้ก็คือ g diff หนึ่งเท่ากับสองคูณกับ f หนึ่งลบด้วยหนึ่งคูณอยู่กับ f diff หนึ่งเราบอกว่า f diff หนึ่งหรือ g diff หนึ่งเองเนี่ยมันได้หนึ่งหมดเลย แทนค่าลงมานะครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ เอฟ หนึ่ง ลบด้วยหนึ่งคูณกับหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ หนึ่ง ตัวนี้คูณอยู่ก็หายไปไม่มีปัญหา ย้ายสองลงไปหารคือหนึ่งส่วนสองเท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบด้วยหนึ่ง ย้ายหนึ่งตัวนั้นไปบวกอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ เอฟ หนึ่ง เลยมีค่าเท่ากับสามส่วนสองหรือ หนึ่งจุดห้า ครับ ข้อนี้นะครับ ประเด็นของมันหลักๆเลยที่เขา อยากรู้ว่าเราทำเป็นหรือเปล่า คือเรื่องของการที่ เรา diff ฟังก์ชันนะครับ ใช้ diff นอกคูณ diff ในมองเห็นหรือเปล่าว่าจะใช้แบบนี้ นะครับ การ diff นอกคูณ diff ในก็คือพี่แบงค์ diff ตัวข้างบนตัวนี้ก่อน เอาสองเตะลงมาข้างหน้า แล้วค่อยมา diff ข้างในวงเล็บอีกทีนึง ยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดห้า ก็คือ choice สองนะครับ โอเคครับ